สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกสวัสดี FC ครับ ทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทุกท่านกำลังรับชมรับฟังอยู่ทางช่องศรัทธาปาฎิหาริย์อย่างเช่นเคยครับ ย้ำนะครับช่องศรัทธาปาฎิหาริย์ย้ำคำเตือนครับทางช่องเราไม่มีกลุ่มไลน์ ทางช่องเราไม่มีไลน์แอป ทางช่องเราไม่มีการแนบลิงก์และไม่มีสปอนเซอร์นะครับ ยกเว้นโฆษณาจากทาง YouTube เท่านั้น และที่สำคัญครับ การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายครับทางช่องเราก็ไม่สนับสนุนตัวเลขเป็นเลขมงคล นะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนำตัวเลขมงคลไปใช้ให้เกิดความมงคลแต่ละบุคคลแต่ละท่าน นะครับแล้วก็เลขมงคลนี้ครับเป็นของประเทศเพื่อนบ้านคลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปครับเป็นการวิเคราะห์เลขมงคลของลาวพัฒนาหรือ สลากกินแบ่ง นะครับ รัฐวิสาหกิจลาวพัฒนานะครับที่ถูกต้องตามกฎหมายของพี่น้องทางสปป.ลาวนะครับ เป็นประจำวันที่18นะครับ ก่อนที่จะไปวันศุกร์ที่18ครับมาดูวันที่16ก่อน ดูวันที่16ครับดับฝั่งนี้เด่นฝั่งนี้ครับนี่คือผลนะครับ2 9 1 6 9 7ดูเลขดับครับดับหลักพัน1กับ2หลุด1ตัวอีกแล้วครับ งวดที่แล้วก็หลุดหลักพันนะงวดที่แล้วหลักพันหลุดที่2เห็นไหมหลุดตัวที่2เดี๋ยวนี้หลุดตัวแรก หลัก ร้อยครับ4 5 8ออกเลข6 8หลัก10 1กับ2ออกเลข9หลักหน่วย1กับ2ออกเลข7ตัวเด่นครับ7นี่ครับ แล้วก็เลข1เลข5กับเลข0ไม่มีถ้าไม่ออก71ก็คือไม่ถูกไปออก61กับ79โอ้ยนะอ่ะไม่เป็นไรครับว่ากันไปอ่ะเดี๋ยวดูก่อนผมโพสต์ในโพสต์ชุมชนให้ supporter ดูเนี่ย ราศีจะดับต้นเด่น7โอ้โห75 72 76 3ตัวก็มี725 726และ756ตัวเดียวเลยนะทุกคน มาถูกทางแล้วตัวหนึ่งคือเลข6เสียดายไม่มีเลข9มาไม่งั้นก็เข้าเลย นะของสมาชิกก็เลข7เหมือนกัน 16 17 18วันศุกร์นะครับ อันนี้เลขดับ <coughs> ดูเลขดับก่อน <coughs> หลักสิบ ไม่ใช่หลักสิบหลักพัน หลักพันครับหลักพันเอ๊ะหลุดไปได้ไง0 กับ 1ดูสิ อ้าวไม่เป็นไรลืมเขียนคำว่าดับ <coughs> ดับนั่นนะครับตอนนี้เนาะดับเอา มัวแต่ดูตัวเลขนะครับ อันนี้ก็คือดับนะครับแถวนี้ครับนี่1,110หน่วยดับหลักละ2ตัวยกเว้นหลักร้อยครับหลักร้อยเนี่ยดับ3ตัว ฟึบฟึบฟึบ108ครับ9ครับแล้วก็ น่ากลัว4ถ้าจะหลุดน่าจะหลุด4นะ หลักร้อยมันยาวมาก หลัก10 7 8ครับ มาหลักหน่วยครับ 7ครับแล้วก็8มาดูตัวเด่นครับทีนี้ครับ1 7 9 7 7 1 7 9 1 7 9เอามาอีกตัวกัน7 9 6โอ้7ดับตรงนี้อีกแล้วไม่เป็นไรเผื่อตรงนี้7 1 9 1 6 1 9 1 6 1ก็97ครับ96 76 1 9 7 1 9 6 6 9 7โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ตัวเด่น น่าจะเป็นเลข1เนาะยังไงก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับเดี๋ยวรอรับชมรับฟังในคลิปต่อไปสวัสดีครับ